สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาปั่นเส้นเนินแล้งน้ำใจเหมือนเดิมครับ เราจะปั่นไปที่โป่งก้อนเส้าครับ เราจะปั่นวนไปทางเจ็ดคตแล้วก็ออกไปทางบึงไม้ครับ
ไปครับ พี่แบงค์ ห่างหายไปประมาณ5 เดือน กลับมาซ้อมใหม่ กลับมาวันนี้เกือบตาย
เอาครับ วันนี้เขาจะเอา KOM ครับทำ PR ครับวันนี้ ต้นบ้าพลัง
เดี๋ยวเราจะแวะไปที่คาเฟ่เปิดใหม่นะครับ ตรงโป่งก้อนเส้าเจ็ดคต
เพราะว่ามีร้านกาแฟเปิดใหม่ครับอยู่ในป่าครับ ไปดูครับว่าสวยไหม เพิ่งทำนะครับ นี่ โอเค นี่เราก็มาถึงร้านกาแฟแล้วครับดูบรรยากาศ เปิดใหม่ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนครับ
ลองนะครับ
สวัสดีครับ อุ้ย
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place.
Been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see
ที่นี่เขาก็จะมีแคมปิ้ง กางเต็นท์แล้วก็มีห้องพักด้วยนะครับ เราก็จะเดินทางกลับไปทางเจ็ดคตแล้วออกไปทางบึงไม้ ฝากติดตามเพจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ